เออ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่นะครับ คือเรื่องความแตกต่างระหว่างค่านิยมองค์กรกับวัฒนธรรมองค์กรนะครับ เรามีบทความที่น่าสนใจจากอาจารย์ณรงค์วิทย์แสนทองมาช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้น เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาแยกแยะสองคำนี้ออกจากกันให้เคลียร์ๆแล้วก็ทำความเข้าใจว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมสิ่งที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมในองค์กร เริ่มกันที่คำแรกก่อนเลย ค่านิยมหรือ core values นะครับ ในบทความเนี่ยอธิบายว่ามันคือคุณค่าหลัก สิ่งที่องค์กรเชื่อมั่นยึดถือเป็นเหมือนแกนหลัก หรือจะเรียกว่าเข็มทิศภายในก็ได้ครับ ที่จะคอยชี้นำการตัดสินใจ การทำงาน แม้ว่ามันจะดูจับต้องไม่ได้โดยตรงก็ตาม ลองนึกภาพองค์กรที่เน้นเรื่องนวัตกรรมมากๆนะครับ ค่านิยมเขาก็อาจจะเป็นการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ หรือถ้าเน้นลูกค้ามากๆ ก็อาจจะเป็นใส่ใจลูกค้าเป็นหัวใจ นี่คือสิ่งที่องค์กรอยากให้เป็นจริง
ค่ะ ที่น่าสนใจคือ แม้ค่านิยมจะดูเป็นนามธรรมจับต้องยากนะคะ แต่บทความก็ชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเราสัมผัสมันได้ ค่ะ ผ่านสิ่งต่างๆ รอบตัวเราในองค์กรเลย อย่างเช่น สินค้าหรือบริการที่ดูมีความคิดสร้างสรรค์มาก ๆ หรือระบบงานที่อาจจะดูคล่องตัวปรับเปลี่ยนเร็วที่เรียกกันว่า Agile นะคะ หรือแม้แต่บรรยากาศในออฟฟิศที่เขาส่งเสริมให้คนทำงานร่วมกันง่ายขึ้น แล้วก็พฤติกรรมของพนักงานด้วยนะคะ ที่อาจจะเปิดใจคุยกันให้feedback กันตรงๆได้ คือมันเป็นสิ่งที่องค์กรตั้งใจให้เป็นแนวทางปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้ว คือถึงแม้จะเป็นความเชื่อหลัก แต่ก็พอจะเห็นร่องรอยได้จากการกระทำหรือสิ่งที่แสดงออกมา ทีนี้พอพูดถึงการกระทำมันก็โยงมาถึงอีกคำเลยคือ วัฒนธรรมองค์กร หรือ organizational culture อันนี้มันต่างจากค่านิยมยังไงครับ
ค่ะ วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่รูปธรรมกว่าค่านิยมนะคะ บทความอธิบายว่ามันคือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละวันเลยค่ะ เป็นสิ่งที่คนในองค์กรทำกันจริง ๆ เป็นปกติวิสัย มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนนะคะว่าค่านิยมที่องค์กรตั้งไว้เนี่ยมันถูกนำมาปฏิบัติจริงมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม เช่น ถ้าองค์กรมีค่านิยมเรื่องกล้าแสดงออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ วัฒนธรรมที่เราควรจะเห็นก็คือ พนักงานกล้าถามคำถามในที่ประชุม กล้าเสนอไอเดีย หรือถ้าค่านิยมคือใส่ใจลูกค้า วัฒนธรรมก็คือพนักงานบริการด้วยใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามสคริปต์
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย บทความสรุปความแตกต่างไว้ได้น่าสนใจมากนะคะ คือค่านิยมเป็นสิ่งที่องค์กรเชื่อและอยากให้เกิด เป็นเหมือนสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ ส่วนวัฒนธรรมคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงจากพฤติกรรมของคนในองค์กร มันคือสิ่งที่เป็นอยู่จริง ๆ ที่เราสังเกตเห็นได้ เพราะฉะนั้นค่านิยมเป็นแนวคิดนามธรรม แต่วัฒนธรรมคือพฤติกรรมที่มองเห็นได้ค่ะ มีการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในบทความ เขาบอกว่าค่านิยมเหมือนใจ ส่วนวัฒนธรรมน่ะเหมือนพฤติกรรมหรือการกระทำค่านิยมที่ดีมากๆ แต่ถ้ามันไม่ถูกเปลี่ยนออกมาเป็นการกระทำหรือพฤติกรรมจริง ๆ วัฒนธรรมที่สอดคล้องกันมันก็ไม่เกิด ในทางกลับกัน วัฒนธรรมองค์กรที่ดีที่แข็งแรง มันก็ต้องมีรากฐานมาจากค่านิยมที่องค์กรปลูกฝังอย่างจริงจังด้วยค่ะ
โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ ใจกับพฤติกรรม แล้วถ้าอย่างนั้นองค์กรจะทำยังไงให้ใจหรือค่านิยมเนี่ยมันกลายเป็นพฤติกรรม หรือวัฒนธรรมที่แข็งแรงได้จริงๆล่ะครับ บทความมีข้อเสนอแนะตรงนี้ไหมครับ
สื่อสารเข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ใช่แค่ประกาศไว้เฉยๆนะคะ ผู้นำทุกระดับเลยค่ะ ต้องเป็น role model เป็นต้นแบบที่ดี ต้องแสดงให้เห็นว่าตัวเองก็ยึดถือแล้วปฏิบัติตามค่านิยมนั้นจริง ๆ อย่างสม่ำเสมอด้วย
การสื่อสารกับการเป็นต้นแบบของผู้นำนี่สำคัญมาก แต่แค่นั้นพอไหมครับ หรือต้องทำอะไรอีก
เออจริง ๆ ยังไม่พอค่ะ ต้องไปไกลกว่านั้น คือต้องผสานค่านิยมเข้าไปในระบบงานต่างๆ ด้วย อย่างเช่น กระบวนการคัดเลือกคนเข้ามาทำงานเนี่ย ก็ควรจะดูคนที่น่าจะมีแนวโน้มสอดคล้องกับค่านิยมองค์กร หรือการประเมินผล การให้รางวัล การเลื่อนตำแหน่ง พวกนี้ก็ต้องสะท้อนด้วยว่าเราให้ความสำคัญกับพฤติกรรมที่ตรงตามค่านิยมนะ แล้วก็รวมไปถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ ที่มันส่งเสริมให้ค่านิยมนั้นมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ประกาศอย่างเดียว สรุปง่ายๆอีกทีนะครับก็คือค่านิยมเนี่ยเหมือนเป็นความเชื่อหลักการที่องค์กรยึดถือไว้ ส่วนวัฒนธรรมองค์กรก็คือพฤติกรรมจริง ๆ ที่คนแสดงออกมาในการทำงานทุกวัน
ใช่ค่ะ และความสัมพันธ์ก็คือ ค่านิยมเป็นตัวชี้นำ เป็นรากฐานในการหล่อหลอมวัฒนธรรม ส่วนวัฒนธรรมก็เป็นตัวสะท้อนกลับไป ว่าค่านิยมนั้นมันฝังรากลึก ถูกนำไปใช้จริงแค่ไหน บทความทิ้งท้ายไว้คมคายดีนะคะว่า ถ้าอยากจะเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรน่ะ ให้เริ่มต้นที่ค่านิยม แต่ถ้าอยากจะวัดผลว่าค่านิยมที่ตั้งไว้มัน work แค่ไหน ให้ดูที่วัฒนธรรมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากครับทำให้เห็นภาพความเชื่อมโยงเลย ก็น่าคิดต่อนะครับว่าถ้าเกิดองค์กรพบว่าค่านิยมที่ประกาศไว้กับวัฒนธรรมที่เห็นจริงๆเนี่ยมันเริ่มไม่ค่อยสอดคล้องกันแล้ว อะไรอาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้แรก ๆ ที่ควรสังเกต แล้วนอกเหนือจากการสื่อสารแล้วเนี่ยก้าวแรกจริง ๆ ของการปรับจูนสองสิ่งนี้ควรจะเป็นอะไรดีครับ